www.clip.กระฉ่อน.com เรารวมคลิปดีๆเด็ดๆมากมายจากทั่วโลกไว้ให้ท่านรับชมกันอย่างต่อเนื่องอย่าลืมแวะเข้าไปรับชมกันนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ผมเปียกข้าวปุ้นบายกะฉ่อนนะครับกะฉ่อนพาเที่ยววันนี้ก็ยังอยู่ที่วัดอรุณราชวรารามนะครับและยืนอยู่กับพี่หยองนะครับซึ่งเป็นผู้ที่รู้ข้อมูลในวัดนี้อย่างมากเลย
ครับ ครับครับ สวัสดีครับ ครับ
และที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็คือ
พระมหาวิหารของวัดอรุณราชวราราม ซึ่งมีความสำคัญถือว่าเป็นปูชนียสถาน ที่มีความสำคัญของวัดอรุณอีกหลังหนึ่ง
ครับ
ครับซึ่งภายในซึ่งมีพระประธานซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดอรุณ
อย่างนี้
ซึ่งผู้คนที่เข้ามายังวัดอรุณแล้วก็ต้องมากราบไหว้หลวงพ่อองค์นี้กัน นะครับ เชิญไปชมข้างในดีกว่า
เชิญเลยครับเชิญเลยครับโอ้โหนี่พี่หยองช่วยอธิบายสักนิดหนึ่งนะครับว่าที่มาที่ไปของ
เชิญเลยครับ
พระ Vihara แห่งนี้เนี่ยเป็นมายังไงครับพี่หยองครับ
ครับก็พระมหาวิหารองค์นี้หลังนี้นะครับ เป็นปูชนียสถาน ของวัดอรุณราชวรารามอีกหลังหนึ่ง ซึ่งเป็นอาคารยกพื้นสูงเช่นเดียวกับพระอุโบสถ
ครับ ครับ
หลังคารถ3ชั้นมุงด้วยกระเบื้องเคลือบสี นะหน้าบันมีรูปเทวดาถือพระขรรค์ยืนอยู่บนแท่น
ครับ
ประดับด้วยลายกระหนกลงรักปิดทอง ประดับกระจกมีมุกด้านหน้าและด้านหลัง
สวยงามมาก
นะด้านหน้ามีประตู3ประตูนะด้านหลังมี2ประตู
ครับ ครับ
นะผนังด้านนอกเนี่ยประดับด้วยกระเบื้องเคลือบลาย ก้านแย่งกระบวนไทย
ครับ
เป็นกระเบื้องที่รัชกาลที่3ทรงสั่งมาจากเมืองจีนเลย
โอ้โห
นะปัจจุบันได้ใช้พระมหาวิหารแห่งนี้
ครับ ครับ
เป็น การประเรียนของวัดด้วย
อ่าฮะ
นะพระประธานองค์ที่เห็นอยู่นี่คือ หลวงพ่อประจำวัดอรุณเลย
ครับ
นะซึ่งมีพระนามว่าพระพุทธชัมพูนุตมหาบุรุษอารักขณาอสีตยานุปพิษ
โอ้โห
นะ
ครับ
เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยหน้าตักกว้าง6 ศอก
ครับ
หล่อด้วยทองแดงปิดทอง พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยโปรดให้หล่อขึ้นพร้อมกับพระประธานในพระอุโบสถของวัดสุทัศน์เทพวนารามณวันเดียวกัน
ครับ
พร้อมๆกัน เมื่อปี 2496 นะ
โอ้ ครับ
ทางวัดได้ พบพระบรมธาตุ4องค์ นะบรรจุอยู่
ครับ ครับผม
ในโกศ3ชั้น นะ อยู่ในพระเศียรขององค์พระองค์นี้
ครับ
นะที่ฐานทุกทีก็ นะด้านหน้าของพระชมพูนุชเนี่ย
ครับ
มีพระอรุณเนี่ยเห็นพระอรุณไหมครับองค์ล่างเนี่ย
ครับ อ๋อ
นะ
ครับครับ
พระอรุณหรือพระแจ้ง เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย
ปรางมารวิชัย
นะ
ครับ
องค์พระและผ้าทรงครองหล่อด้วยทองต่างสีกัน หน้าตักกว้าง50เซนติเมตร
ครับ
มีประวัติว่าได้อัญเชิญมาจากเมืองเวียงจันทร์เมื่อปี 2401
ประเทศลาวครับ
ในรัชกาลสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
ครับ
เดิมประดิษฐานอยู่ในพระบรมมหาราชวัง และมีพระราชดำริ ว่า นามพระพุทธรูปพ้องกับวัดอรุณนะชื่อพ้องกันเลย
อืม ครับ
จึงโปรดให้อัญเชิญมาประดิษฐานณวิหารแห่งนี้
อื
นะครับ
ม
และที่แท่นพระ อรุณนะในพระมหาวิหารนี่
ครับ
มีพระพุทธรูปสมัยสุโขทัยปางมารวิชัยหน้าตัก80 เซนติเมตร
อือหือ
มีพุทธลักษณะงดงามยิ่ง
อืม
ประดิษฐานอยู่เดิมนะฮะพระพุทธรูปองค์นี้อยู่ที่ศาลาการประเรียนที่รื้อไปแล้ว
ครับ
มีปูนพอกอยู่ทั้งองค์นะสมัยก่อนเวลาจะหลบเลี่ยง
ครับ
ข้าศึกทางภัยสงครามเนี่ยก็จะใช้ปูนเนี่ยพอกองค์พระเอาไว้
อ่า ครับ
เพื่อป้องกันไม่ให้
ไม่ให้ศัตรู
ศัตรูได้รู้
ได้รู้แล้วก็
ว่าบางองค์นี่เนื้อทองเป็นทองคำบริสุทธิ์
ต้องปกปิดเอาไว้นะ
นะ
ครับ
ภายหลังเนี่ยปูนกระเทาะออกมาเนี่ยจึงเห็นองค์พระซึ่งเป็นสำริดสมัยสุโขทัย
อือหือ
ทางวัดจึงได้อัญเชิญมาประดิษฐาน ไว้ณที่แห่งนี้
โอ้โหนี่เป็นประวัติที่ น่าสนใจมากนะครับ
ใช่ครับ
วันวันหนึ่งนี่ชาวไทยชาวต่างชาติที่เดินมา
ที่จะเข้ามากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างวัดอรุณต้อง
ครับ
มากราบไหว้หลวงพ่อแจ้งหลวงพ่อลุงอรุณองค์นี้ก่อน
ถ้าไม่เข้ามากราบไหว้ก็ถือว่ามา
มาไม่ถึงใช่ครับใช่
ไม่ถึงนะครับโอ้ครับท่านผู้ชมครับ ยังมี สถานที่ที่น่าสนใจภายในวัดอรุณอีกเยอะ
เยอะครับ
นะครับผม
เยอะครับ
เดี๋ยวเราจะไปติดตามกันเรื่อยๆนะครับวันนี้นะครับ
ครับเดี๋ยวทางริมแม่น้ำเจ้าพระยานี่ก็
ก็ยังมีอีก
ยังมีพระราชานุสาวรีย์ขององค์ รัชกาลที่สอง
เดี๋ยวค่อยไปดูครับพี่หยองใจเย็นๆครับ
เดี๋ยวต้องไปเราร้อนๆเราไปอยู่ริมน้ำคลายความร้อนกันดีกว่าคุณเปียกนะ
เอาครับผม
เดี๋ยวเราเชิญท่านผู้ชมไปเลย
ครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือคลิปดีๆนะครับที่ทางทีมงานกะฉ่อน .com ได้มอบให้กับท่านผู้ชมมาโดยตลอดนะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดต่างๆได้ที่ทาง www กะฉ่อน .com โซเชียลแคมก็กะฉ่อน .com นะครับถ้าไปทาง
ครับ
YouTube ที่ค่ายเพลงกะฉ่อน .com และ Facebook ของเราครับที่แฟนเพจกะฉ่อนคลิปเด็ดนะครับและอีกหนึ่งช่องทางนะครับ www clip.kachon.com เรามีคลิปดีๆเด็ดๆมากมายทั่วโลกไว้ให้ท่านรับชมกันอย่างฟรีๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่หยองมากนะครับ
ครับสวัสดีครับคุณเปียกครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวไปริมแม่น้ำนะ
ครับเดี๋ยวไปริมแม่น้ำกันเลย
<laughs> รังสรรค์ผลงานโดยกะฉ่อน .com